ไป
ลูกเนี่ย
ไป
มา เอายกช่อนี้เข้าไปด้วย
เดี๋ยวจะเอาไปยังไง เอาไปยังไง
หมายถึงอะไรลูก
เนี่ย
อ่ะไม่รู้สิ
ช่วยหน่อย
เอาอะไรเดี๋ยวให้เขามาช่วยเดี๋ยวให้เขามาช่วย
เอาไว้ฝั่งนู้นเลยนะ อย่ามองหน้า
ได้ก็ได้คนเดียวอย่าให้คนอื่นช่วยอีก
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกอย่ามาพูดเยอะ
ไปเลย
ไปเลยอะไรไปเลยไปเลยไปเลยเลย
ไปที่เขาที่ชอบ ไปเลย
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 ไปเลยไปเลยไปเลยต่างคนต่างเดิ
ไปไกลๆ
อีดงอีดง
นแล้วอย่า
อีดง พรุ่งนี้เล่นเพชรอีเวน เฮ้ย
พรุ่งนี้เล่นเพชรเหรอ
เอออะไรยังไงละมึงกระท่อมหมดฤทธิ์ไงอ่ะ หน่อยจังเลยล่ะ
เครียด ไม่รู้ว่ากูจะอยู่บนโลกใบนี้ได้นานแค่ไหน
อ้าว
เฮ้ย
ดึงดราม่าอีกเป็นไรกัน
ทำไมอ่ะ
เมื่อตอนห้าโมงครึ่งกูไปหาหมอมา
เออ
หมอบอกว่าคุณเบลคุณจะอยู่ได้ไม่นาน
เฮ้ยมึงเป็นโรคร้ายเหรอ
เบล
คลินิกปิดหกโมง
ดีนะ
ดีนะดีละหมอไม่ถีบหน้ามึงอีเวน